สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่สายปังกันทุกคนด้วยนะคะวันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้น้องจะพาพี่พี่มารีวิวเกมเก,เกอีชานะคะหรืออวังขายถั่วของเรานะจ๊ะพี่พี่แล้ววันนี้น้องมีโค้ดร,รับมาฝาก3ามคําเลยนะคะโค้ดแรกคําว่าพี่ไปะคะ่ะไปดยูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะสูงสุดอยู่ที่400ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ๋ยี่สิใจแล้ววันนี้น้องขอไปเรื่องที่ตั๋ว8ก่อนเลยนะกัน แต่จะเติมหรือเ kind of mm. ปล่านะคะวันนี้มารอลุ้นกันเลยนะเปิดแรกไปที่สิบหมุนก่อนเลยมัดภายในจังหวะนี้เออเออะไรมาก่อนเลยบวกไปสิบสองนี่แล้วเจ้าหญิงไหลมาต่อหนึ่งบวกไปสามสองจังหวะนี้วายมาเชื่อมเจ้าชายอีกกูหูวี่และไหลไม่หยุดไม่หยุดแล้วนะคะจังหวะนี้เจ้าชายไหลมาต่อหนึ่งบวกไปยี่สิบหเปิดรันมาก็ได้รางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ 1น4่งยไปจ้าหล่นกันต่อเลยสกเก็ตเตอร์มาปุ๊บมาล้อหลอกกันอีกแล้วยังไงเนี่ยขอสวยๆได้หรือเปล่ายังไงอะบังน้องขอหน่อยได้หรือเปล่าจ้ามาป้วยโอ้โหละไหลทิ้งไหลคว่างอะไรทีเดียวเมื่อกี้ยังไงขอย้งฉีกทีเลย,ลยงงลนนแล้วกันใจ๋ออะไรจังหวะนี้เจ้าชายไหลมาต่อหนี่งหนงร้อสี่สิบสี่และเจ้าหญิงอะไ 2องพันสามร้อยสี่โอ,อ้โหสมองปากขออยังไงได้อย่าง,งานั้นจริงๆนะระดับสุดเลยจบไปที่ส <2004. S 2> องพันสี่เอาเรื่องค่ะขอยังไงได้อย่าง,งานั้นจริงๆนะตาบังของ,งนี่ยวันนี้ใจดีนะเนี่ยเปิดแรกมา,มาก็มาแจกกันเลย ย่าหายขอไหลต่อเรื่องใหม่แล้วตะเกียงไหลมาก่อนเลยหกแล้วทำตะเกีมาต่อเนื่งบวกไปอีก11นะคะจังหวะนี้โอ้โหว่าจะไหลยาวเจ้าชายไหลมาก่อนนะคะจังหวะนี้สิบเอ็ดยังเป็นเจ้าหญิงไหลมาต่อนรื่องนีบวกไปอีก11เจ้าชายไหลในจังหวะนี้บวกไปก้างแล้ววายมาเชื่อมเจ้าหญิงอีกสิบหกไหลนี้ถือว่ายูดจริงๆนะคะอาบางของเรา เด็หรือเปล่านะคะหมมัก็งายตะเกียงไสมากเลยบเลเ้ามาสิบไตรมาสต้องบวกไปสี่หนและยังไ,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  9, ไ,นนไยงไยงเหลืออีกสี่หน่มมัดก็ง่เชียวห่มาเลยได้มเจเลยนะคะีเจยับนะคะัด่าสิไาไาบไ,ไมาสยังไบวกไปแปดเชียวใ่มากบวกไปี่แ้วจังหวะนี้มายมีหกสิ สองร้ตายค่ะมับเขาให้เจ็บไม่จำ้ำขอย้ำอีก30ทีเลยละกันไหลกันย,วยาวๆไปเลยค่ะพี่พี่ขายังไงหมับเขาให้ขอสวยๆนะได้หรเปล่าแล้วหน่าคิวไหลมาอย่างน,น,นี้บวกไปสองเฮ้ยหน้คิวไหลมาต่อเน,นื่ีกจังหวะน,นี้อะรมยี่สิบสี่อเอเงินสองร้อยนะคะไล่จังหวะน,นี้วายมาเชื่อ,บอมอบวกไปสามสิบหปดแล้วก็เทียมไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีสอง ไปจ,จงนี้อยสางดอกไม้ไหลมาตอนนี้กว,อวกอีกคนไป่อยต่อไปม่ร่บไปค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้หหไ,าาไหลปลุกไปบงองเรานี้พาแจกจริงๆะังทให้เจ้าหญิงอะไรมก็เลยบวกไป4ี่เอาเรีงจัดไปะคะ่ังทให้บวกมันก็สิ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นมาทำตามกันนะคะและพี่ๆคนไหนนะคะอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้เป็นคลิปต่อๆไปแล้วจังอุ้ยจังหวะนี้เราใช้อะไรมาเต็มกระดาน1 9 2 0ัลนไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีก10บเลยโอ้โหรางวัลซุปเปอร์1 9 7 8สวยสยเลยแม่ งัขอไหลแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าชัดเมื่อกี้ตาแตกเลยนะคะอืมขอหน่อยเอาหน่อยอะบ้างหมัดเขาให้ขอแบบนี้เอาแล้ได้หซีอย่างนี้ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่าไปลุ้นกันต่อที่หนึ่งซีเลยแล้วกันนะคะ่ะคีลไปมาต่อเนื่องนะคะบวกไปสองอือเจย์ทำสามอยู่ไม่ยังไม่ไหลยังยาว สี 4, หมุนให้ลุ้นกันต่อยังไงมาพะไห้เจอะไรมาอเลยเจ็บหรือจะไหลยังไงดีสิบไหมากองในขึ้กระดานนะคะแล้วเออไมต่อเ 6, น, 10, อน,อนื่องบวกไปอีกเจ็ไลสิบไหลจังหวนี้เดี่2สอเระจังหวะ้ไหลมสองร้อยเจ็ดสิบสองทา่ล้ันต่อเลยกีลวกว่านะคะเราในกระสาร12โราที่สนะคะคำว่มามา จังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยนะคะสินึกว่าจะไหลย,ยาวๆนะ่นทีรางวัลรวมจบไปที่1 5 5 4เลยนะจ๊ะแม่จา๋าบอกเลยว่ามือซีรี่รอบนี้มาดีนะคะยังไงและคิวไหลมาอีกจังหวะนี้บดกไปสงและดอกไม้ไหลมาต่อนื่องโดดไปสี่จังหวะนี้ไหลมี12บสองโอ้โหก่อนไหลย,ยาวๆแบบเมื่อกี้ได้ไหรือเปล่าอยากได้แบบเจ้าชายเมื่อกี้อ่ะยังไงอะ่ะอาบางัง วันนี้ขอสร้างตำนานให้หนูได้อีกหรือเปล่าคะหนีเอาแล้วไงไหรยับยับลูดยาวๆไปเลยแม่เอ้ยเล่นฉันแล้วไงจังหวะนี้โอ้โหขอขยับตัวหนีเลยแล้วกันนะไปที่ตัวสิบเลยแล้วกันนะครับล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันก่อนสิบหมุน ต่อรุนกันต่อเนื่องเลยนะคะจังหวะนี้เอไหลมาก่อนเลย43่สิฮูเจ้าชายไหลมินจักรันบวกไปอีก200แล้วมีวันเชื่อมเจ้าหญิงจังหวะนี้ไหลมา45โอ้โอูหูแรงวไหลต่อเนื่องบวกไปเจ็ดสิบห้าเลยโอ้โหมินจะไหลยาวลรางวันไนกามร้อค่ะไปจ้ารุนกันต่อไม่รอแล้วนะจังหวะนี้ขมิ้นไหลมาก่อนเลยสิบอ้โหูขอไหลยาวๆหน่อยได้หรือเปล่าอาบัง อนนี้เรามา่อก่นเลย12นะคะและเจ้าชายไหลมาโบว์ที่กสิไหลมี18และมีวันมาเชื่อเจ้าหญิงเต็มกระดาน2880โอ้ยแป้แเจ้าหญิงไหลมีต่อน,นึงสองร้อเจ็สอวยงามตามโครงเรื่องระดับซูเปอร์นะคะ3293รอบช็อตนี้เอาเรื่องจัดเลยนะคะปิดตำนานเลยนะคะอบาบังยังไงเจรียแตมาก่อนเลย และหมุนสุดท้ายขอสวยๆหมับก,ก็ให้หเจ็บไม่จำนะคะขอย้ำอีกสิบทีปลายต่อเนื่องเลยค่ะจังหวะนี้ดูแต่เนื่อไรบวกไปหนึ่งแล้วไหลไอีกสามพอาแล,ล้วไงเล่นฉันเลจังหวะนี้หนูเจ้าชายไหลในจังหวนหะหหวนี้บวกไปสิบแค่ไหลมีเติมกระดานบวกไปสิบห้าเจ้าหญิงไหมาต่อเนื่องบวกไปสิบสามพี่และะ้วเจ้าชายไหลในจังหวะนี้เติมกระดานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงน,นะคะไม่แนะนําให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นและมาทำตามกันนะคะและพี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งนะคะก็ขยับตัวหนีไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปย้ํามันนะอย่าหาว่าน้องไม่เตือนนะ,ะจ๊ะจังหวะน,นี้เจ้าชายอะไรมาเล่นกันนะคะสอ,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 องพันสี่โอ้แล้วเจ้าชายะไรมาต่อเนื่องหกพีหกสิบได้ไหลายหนึ่งสามระบบซูเปอร์สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามกดมือกันก่อนค่ะ คนรับที่3นะคะเขาต้องรวยตายจ้าแลันเจช่องแรกไหลามาจังหวะนี้31และมีวายมาเชื่อมเจ้า,จาหญิงจังหวะนี้และเจ้าชาเต็มร้านอีก2,400สุดยาราชจูเปอร์2,500 งานวันนี้ก็ต้องพอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ